คลิปนี้ออนจะเสนอเมนูน้ำพริกแห้งๆ เก็บไว้ทานได้นานๆ พกง่ายสะดวกต่อการเดินทางค่ะ อย่างเมนูน้ำพริกข่าเจ ซึ่งน้ำพริกข่าเป็นอาหารนิยมของทางภาคเหนือ นิยมทานกับเห็ดนึ่งและข้าวเหนียวร้อนๆ และคลิปนี้ออนจะแชร์วิธีการทานน้ำพริกข่า2แบบค่ะ นั่นก็คือแบบแห้งและแบบเปียก อร่อยทั้ง2รสชาติค่ะ ขั้นตอนการทำจะเป็นยังไง รสชาติจะเป็นแบบไหน ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ออนจะใช้ข่า2แง่งหรือปริมาณ100กรัมค่ะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้เพื่อจะนำไปปั่นให้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ ประมาณนี้นะคะ100กรัมนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ปั่นเสร็จแล้วเทใส่ภาชนะพักไว้เราจะมาต่อกันที่พริกแห้งค่ะ ออนจะใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ประมาณ20เม็ดนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเช่นกันค่ะ หั่นใส่ภาชนะเตรียมปั่นค่ะ เดี๋ยวเราจะปั่นพร้อมกับพริกแห้งเม็ดเล็กนะคะ ซึ่งพริกเม็ดเล็กออนจะใช้ประมาณ25เม็ดค่ะ ให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเช่นกันนะ สูตรนี้จะเผ็ดกลางๆ ไม่เผ็ดโดดค่ะ เพื่อนๆสามารถปรับปริมาณความเผ็ดได้ตามชอบเลยค่ะ พริกแห้งเม็ดใหญ่จะช่วยด้านสีสัน ส่วนพริกแห้งเม็ดเล็กเนี่ยจะให้ความเผ็ดค่ะ เมื่อปั่นพริกและข่าเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ตั้งกระทะใส่ข่าลงไปค่ะ เราจะทำการคั่วไล่ความชื้นของตัวข่าจนแห้งค่ะ โดยเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ทำการคั่วไปเรื่อยๆ อย่าหยุดนะ ไม่งั้นข่าจะไหม้เอาได้ค่ะ เมื่อทำการคั่วได้ประมาณ 1-2 นาทีแล้วให้ใส่พริกลงไปค่ะ ทำการคั่วต่อเลยนะ ออนจะใช้เวลาคั่วประมาณ 5-10 นาที หรือจนกว่าข่ากับพริกจะแห้งค่ะ เมื่อคั่วไปเรื่อยๆจะสังเกตได้ว่าออนปั่นข่าไม่ละเอียดนะคะ จะเห็นว่ามีชิ้นใหญ่ๆอยู่ แต่แบบนี้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราคั่วเสร็จ เราสามารถนำไปปั่นใหม่ได้อีกรอบค่ะ ประมาณนี้นะ คั่วจนแห้งแล้ว เราจะปรุงรสชาติด้วยเกลือ 2 ช้อนค่ะ ผงเห็ดหอม 1 ช้อน ผงชูรสเจ ครึ่งช้อนชาค่ะ เราจะทำการผัดต่อให้ทุกอย่างเข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติดูนะ น้ำพริกข่าเนี่ยจะต้องรสชาติเค็มๆเผ็ดๆค่ะ เมื่อทานกับข้าวเหนียวและเห็ดนึ่งเนี่ยรสชาติจะพอดีค่ะ ส่วนใครที่ไม่ทานเค็มมาก ปรับเกลือลดลงได้นะคะ โอเคค่ะ แห้งจนร่วนดีแล้วปิดเตาพร้อมทานได้เลยค่ะ แต่กระทะนี้ออนจะนำไปปั่นต่ออีกรอบค่ะ ให้ละเอียดกว่านี้นะ ออนจะแบ่งปั่นทีละหน่อยค่ะ เพื่อความละเอียดนะ เสร็จจากน้ำพริกข่าออนจะบอกเคล็ดลับการนึ่งเห็ดกันค่ะโดยวันนี้ออนจะใช้เห็ดนางฟ้ามาทานนะคะซึ่งออนได้ล้างน้ำและตัดโคนเห็ดออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ออนจะทำการซาวกับน้ำเกลือก่อนค่ะก่อนที่จะนำเห็ดลงไปนึ่งเพื่อให้เห็ดของเรานั้นได้มีรสชาติไม่จืดเกินไปนั่นเองนะ ซึ่งระหว่างนี้ให้ตั้งน้ำเตรียมนึ่งไว้เลยค่ะรอจนน้ำเดือดแบบนี้นะคะนำเห็ดลงไปได้เลยค่ะ ออนจะใช้เวลาในการนึ่งเห็ดประมาณ5นาทีนะคะเห็ดก็จะสุกพอดีแบบนี้ค่ะ ทีนี้ออนจะแชร์วิธีการทานน้ำพริกข่าแบบที่2กันบ้างนะคะ เริ่มที่ให้ใส่น้ำพริกข่าตามปริมาณที่ทานค่ะ จากนั้นให้บีบมะนาวตามลงไปค่ะปริมาณก็กะๆเอานะคะเพื่อนๆ ตามด้วยน้ำร้อนค่ะใส่พอให้น้ำพริกมีน้ำขลุกขลิกค่ะ คลุกเคล้าเข้ากันดีก็ชิมรสดูนะคะเมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้วให้โรยงาขาวปิดท้ายค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะน้ำพริกข่าแบบเปียกเดี๋ยวออนจะชิมรสชาติให้ดูค่ะความต่างทั้งสองแบบกัน เริ่มที่แบบแรกก่อนนะคะแบบแห้ง จะบอกว่าหอมกลิ่นข่าผสมพริกป่นตีจมูกขึ้นมาเลยค่ะ รสชาติจะออกเค็มๆนิดๆนะคะเผ็ดไม่มากกำลังดีค่ะทานกับเห็ดแล้วก็ข้าวเหนียวนิ่มๆร้อนๆออนคิดว่าน่าจะอร่อยมากๆเลยค่ะเสียดายที่ว่าตอนทำคลิปออนยังไม่นึ่งข้าวเหนียวค่ะก็เลยไม่ได้ชิมให้ดูนะคะ มาต่อกันที่แบบที่2ค่ะถ้วยนี้ต้องใช้มือช่วยหน่อยนะ เป็นไงคะน่าทานไปอีกแบบนะ ได้รสชาติอมเปรี้ยวนิดๆตัดกับเค็มค่ะ จะได้3รสชาติพอดีเปรี้ยวเค็มเผ็ดและความซ่านิดๆของข่าค่ะ อร่อยทั้ง2แบบเลยนะคะเพื่อนๆใครที่ทำเยอะๆเก็บไว้ทานนะคะให้เก็บรักษาแบบแห้งก่อนค่ะใส่กระปุกเก็บไว้นะเมื่อเราจะทานเมื่อไหร่เนี่ยให้ตักแบ่งออกมาแล้วก็ปรุงรสชาติแบบที่2ได้ค่ะจะได้ไม่เสีย เป็นไงคะเป็นเมนูที่ทำง่ายนะเหมาะกับการพกพาเดินทางอีกหนึ่งเมนูค่ะลองไปทำทานกันดูนะคะเพื่อนๆและก่อนปิดคลิปในวันนี้ขอทิ้งท้ายแง่คิดดีๆอีกเช่นเคยที่ว่าด้วยห่วง3ห่วงห่วงที่1ห่วงผูกเท้าคือราชสมบัติห่วงที่2คือห่วงข้อมือคือห่วงสามีภรรยาห่วงที่3ห่วงคล้องคอ คือห่วงบุตร ครบ 3 ห่วง ห่วงนี้แน่นหนานัก แม้แต่ตายแล้วก็ยังจะเป็นห่วง เขาถึงบอกกันว่า คนเมื่อตัดห่วงนี้ไม่ได้ ก็ไปนิพพานไม่ได้ค่ะ ต้องสละ ต้องตัดห่วงค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนำเสนออาหารเจแบบนี้ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆ ใหม่ๆ รวมไปถึงเมนูบ้านๆ มานำเสนอกันอีก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ